ไอทีประจำบ้าน สวัสดีครับ คลิปนี้เอาสวิตช์ Hub Tenda เป็นสวิตช์กิกะบิตนะครับ มาแนะนำแล้วก็เอามาให้ชมกันเผื่อหลายๆคนกำลังต้องการอยู่นะครับ เอามาใช้ที่บ้านนะครับ เป็นสวิตช์ราคาถูก ตัวนี้ราคาไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะครับ ปกติแล้วก็ราคาสวิตช์ประมาณนี้ก็จะอยู่ประมาณ ห้าร้อย up นะครับ ตัวนี้เป็นทางเลือก จะสังเกตดูไม่มีภาษาไทยเลยนะครับ แต่ผมก็เลือกซื้อมาใช้นะครับ เมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับ เขาเขียนว่าเป็นสวิตช์ สิบทับร้อยทับพันนะครับ ก็คือ Gigabit Switch นั่นเองง่ายๆ เป็นสวิตช์ที่เอามาเสียบต่อขยายจากพอร์ตแลนของอาจจะเป็นเราเตอร์ที่บ้าน หรือว่าอาจจะเป็น สี่จี Router ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วก็ได้นะครับ ส่วนประกอบของเขาก็จะมีอะแดปเตอร์นี่นะครับ จ่ายไฟประมาณ ห้า โวลต์ ศูนย์จุดหก แอมป์นะครับ สังเกตดูเขาจ่าย ห้า โวลต์ แสดงว่าเราก็สามารถใช้ power bank แทนได้นะครับ ตัวนี้ง่ายๆเลยนะครับ power bank ห้า โวลต์ ชาร์จ iPhone ชาร์จมือถือเรานี่แหละแทนได้นะครับ นี่เป็นหน้าตาของตัว Switch Hub Tenda เป็น Gigabit Switch นะครับ จะมีไฟอยู่ทั้งหมด หนึ่ง เป็นไฟ power นะครับ แล้วก็ไฟพอร์ตที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ง่ายๆเท่านี้เอง เราซื้อมาแล้วก็เสียบกระจายพอร์ตเลยนะครับ ก็คือพอร์ตแรกต่อเข้าเราเตอร์ พอร์ตที่ หนึ่ง ที่เหลืออยู่อีก สี่ พอร์ต แล้วก็ต่อคอมพิวเตอร์นี่นะครับ เป็นอะไรที่ง่ายมาก ราคาถูก เสียบใช้เลย เสียบไม่ได้ก็เปลี่ยนสายแลนเท่านั้นเองนะครับ ง่ายๆ ไม่ต้องกลัวพังนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูสำหรับคุณภาพยืนยันได้ว่าผมใช้มาใช้ในการ Copy ข้อมูลหนักๆ เป็น Gigabit Switch ก็ความเร็ว Gigabit Switch ก็สามารถ Copy Data ได้เร็วเป็น สิบ เท่าของ Switch หนึ่งร้อย แบบปกติธรรมดานะครับ ง่ายๆ เอาเป็นพอเข้าใจก็พอนะครับ ไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะ เขาทำมาให้เราใช้แล้วนะครับ ลองดูรายละเอียดด้านหลังยี่ห้อ Tenda นะครับ เป็นสินค้าราคาถูกแต่คุณภาพไว้ใจได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันสำหรับผลการทดสอบนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจเพราะว่าผมมีการใช้ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะ ก็คือเท่าที่ลองดูนะครับ สปีดความเร็วของเขาไปอั้นอยู่ที่ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ เวลาผ่านแลนก็จะได้เท่านี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ฮาร์ดดิสก์ซึ่งเป็นฮาร์ดดิสก์ internal ในการอ่านบ้างนะครับ เท่าที่ดูเขาก็ใช้งานมาทนๆนะครับ เปิดทิ้งไว้ไม่ร้อนนี่อุ่นๆนิดหน่อยเองนะครับ ก็โอเคใช้งานได้ดีนะครับ ไฟจะเป็นแบบนี้ ถือว่าเป็นไฟสีเขียวใช้งานได้เรื่อยๆนะครับ เปิดทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนก็ได้ หลังจากที่เปลี่ยนมาเป็นฮาร์ดดิสก์ภายในนะครับ ซึ่งภายในเป็น solid state นะครับ เขาก็จะไม่อั้นที่ฮาร์ดดิสก์ ความเร็วในการส่งผ่าน Tenda นะครับ จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า เมกะไบต์นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า เมกะไบต์ก็ลองคูณ แปด ดูนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ เมื่อสักครู่ก็คือลองคูณ แปด ดูก็ประมาณ เก้าร้อย เมกะบิตนะครับ ก็เกือบ หนึ่ง กิกแล้วนะ สุดๆเลยนะครับ ก็ยืนยันว่าได้ผลดีนะครับ จากการ Copy มาใช้เวลาแป๊บเดียวความเร็วเกือบเต็มร้อยนะครับ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จากความเร็ว หนึ่ง กิกได้ เก้าร้อยยี่สิบ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว ใช้งานทนๆได้สบายๆนะครับ พอไม่อั้นที่ฮาร์ดดิสก์แล้วเนี่ยวิ่งเต็มๆ สำหรับ ไอ ทีประจำบ้านก็เอามาเป็นตัวเลือกให้นะครับ ราคา Tenda ตัวนี้อยู่ประมาณ สี่ร้อย นิดๆนะครับ ก็ลองเลือกดูในร้านค้า ผมจะแปะ ร้านค้าไว้ให้ใต้คลิป สำหรับคนที่ต้องการนำไปใช้ประโยชน์ก็ลองเข้าไปเลือกตามร้านที่แปะลิงก์เอาไว้ให้เลยนะครับ ลองดูคอมเมนต์คนที่ส่งเร็วคนที่ดูแลลูกค้าดีๆนะครับ ก็ไอทีประจำบ้านขอเป็นสื่อในการนำสินค้าราคาถูกมาไว้ให้เป็นตัวเลือกนะครับ สำหรับใครมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ